1110 บรรดาขันธ์ห้า ขันธ์ไหนเป็นสารมณารมณธรรม ขันธ์ไหนเป็นอนารมณารมณธรรม ขันธ์ไหนเป็นอนารมณธรรม ละถึง บรรดาจิตเจ็ด จิตไหนเป็นสารมณารมณธรรม จิตไหนเป็นอนารมณารมณธรรม จิตไหนเป็นอนารมณธรรม รูปขันธ์เป็นอนารมณธรรม ขันธ์สี่เป็นสารมณารมณธรรมก็มี เป็นอนารมณารมณธรรมก็มี อายตนะ10เป็นอนารมณธรรม มนายตนะเป็นสารมณารมณธรรมก็มี เป็นอนารมณารมณธรรมก็มี ธรรมายตนะเป็นสารมณารมณธรรมก็มี เป็นอนารมณารมณธรรมก็มี เป็นอนารมณธรรมก็มี ธาตุ10เป็นอนารมณธรรม ธาตุ6เป็นอนารมณารมณธรรม มโนวิญญาณธาตุเป็นสารมณารมณธรรมก็มี เป็นอนารมณารมณธรรมก็มี ธรรมธาตุเป็นสารมณารมณธรรมก็มี เป็นอนารมณารมณธรรมก็มี เป็นอนารมณธรรมก็มี